และจับมือแฟนๆด้วย
อ่า
ใช่
ฮะ งั้นถามอย่างนี้ดีกว่า สี่ ปีที่ไม่ได้มาประเทศไทย คิดถึงอะไรในประเทศไทยของเราบ้าง หรือว่ามีเรียนรู้ลืมภาษาไทย หรือว่าได้ภาษาไทยคำไหนเพิ่มเติมยังไงบ้างฮะ
태국어요?
네.
아, 사실 외운 게 있긴 해요. 그러니까 오,오 늘
ผมผมมีผมมีฝึกมาจำมา
อ๋อเหรอ
아, 오늘 이렇게 인 터뷰를 한다고 해서
네. 네.
꼭 태국어를 외워서 팬 들한테 한마디를 해보자
네. 네.
라는 생각으로 외우긴 했습니다.
คือบอกตรงๆนะคะผมตั้งใจฝึกจำมาเพื่อที่จะพูดเพราะว่ารู้ว่ามีแถลงข่าวอยากจะพูดให้แฟนๆฟังอะครับ
ฮะ ฮะ
네
아, 하라, 하라고요?
เอาเลยฮะ เอาเลยฮะ
아, 분이, 분 이 하라고 하더라고요.
ได้เลยฮะ
เขาบอกว่าตามพี่นุ้ยบอกชัดเจนมากว่าพูดได้แล้ว
발음이 이상해도 좀 이해해 달라고.
เขาบอกว่า สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ
Very slowly.
อืมช้าๆนะคะ
ได้ฮะ
음, ทุกคน สบายดีไหมครับ 아, 아, ขอบคุณครับ <laughs> And ผมดีใจจริงๆที่ไม่เจอที่ได้เจอมาครับ 음, ผมคิดถึงทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับ
โอ้ คิดว่าจะพูดสั้นๆนะ
솔직히 되게 짧게 얘기하실 줄 알았거든요.
คุณพูดยาวมากเลยอ่ะ
엄청 길게 얘기하셨어요.
คุณเก่งมาก
너 무 잘하시 는데요?
아, 이제 죽는 줄 알았어요, 외운다고.
แทบตายเลยครับ
아, 쉽지 않 았어요.
กว่าจะจำมันไม่ง่ายเลยนะคะ
한국어도 못하는데, 한국어도 못하는데 태국어까지 하느라.
ผมเป็นคนที่พูดภาษาเกาหลียังไม่เก่งขนาดนั้น แล้วก็ต้องมาจำภาษาไทยอีก
แต่เมื่อกี้มันดีมากใช่ไหมฮะทุกคน ปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
ที่ไว้เตือนใจของของเด็กรุ่นใหม่ในยุคนี้ แล้วก็มาฮอตมากในช่วงนี้
요 즘 아이들에게 가장 어울리는 그리고 유행 어인
아, 요, 요즘 아이들.
아, 네. ก็คือเด็กยุคนี้ด้วยผมเป็นเด็กยุคนี้ด้วยใช่ไหม
요즘 아이들.
ใช่ใช่
ครับ네 맞아요
아, ขอบคุณครับ
ฮะใช่ใช่ฮะ
Thank you so much.
อ่าได้จับมือเฉย ได้จับมือเฉย ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปล
요즘 유행어.
ฮะโอเค คุณพูดตามเลยนะฮะ
따라해 주세요.
บอกไปยังแฟนๆของคุณได้เลยฮะ
아, 팬분들에게 얘기한다고 생각하 고
아, 오케이. 아, 놀래라. 너무 빨리 얘기해가지고.
เออนึก
ฮะ
นึกว่าให้พูดตามแล้วแล้วพูดเร็วมาก
아,
อ๋ออ๋อยังยังยัง
아 깜짝 놀랐네. 네.
ทุกคน
ทุกคน
เงินเท่านั้นที่น็อก
아, 웃으면서 얘기하면 모르, 몰라 요.
พี่พี่ถ้าหัวเราะขนาดนี้ผมจะพูดตามได้ไง
웃으면서 얘기 하면 못 알아들어요.
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าพี่หัวเราะขนาดนี้อะ
Very slowly.
slow slow โอเคโอเคโอเค
ช้าๆด้วย
Slow version.
โอเคโอเคโอเค
ช้า
เงินเท่านั้นที่น็อก
หนึ่งโทนางที่นก
everything ธนบัตร
Everything ธนบัตร
เท่านั้น
เท่านั้น
ที่ทำให้เราได้โบยบิน
What?
ที่ทำให้เรา
ที่ทำให้เรา
ได้โบยบิน
เลโบยบิน
ฮะ
ฮะ
อีก one more one more one more เงินเท่านั้นที่น็อก
One more. หนึ่งเท่านั้นที่นอก
everything ธนบัตร
Everything ธนบัตร
เท่านั้น
เท่านั้น
ที่ทำให้เราได้โบยบิน
What? ที่ทำให้เราได้โบยบิน
โอเคเก่งไหมปรบมือหน่อยสิ
무슨 뜻이에요?